ช้ชีวิตอยู่ในบนพื้นฐานแห่งคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงดาบวัดนะ เนี่ยเราทำตามแนวพ่อหลวงอยู่ได้ค่ะ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำสิ่งที่พ่อหลวงสอนไว้นะคะ อันนี้มาดามทำตามแนวพ่อนะคะแล้วก็สานต่องานที่พ่อทำตอนนี้มาดามแบ่งปันด้วยค่ะแบ่งปันองค์ความรู้ที่มาดามมีให้กับคนที่สนใจหรืออยากจะเรียนรู้นะคะเขาเรียกว่าทำน้อยแล้วให้ได้มากเขาเรียกการเพิ่มมูลค่า การแปรรูปแล้วมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าดาบัสมันสามารถเอาไว้ เก็บ อายุไว้ได้นานกว่า
โอ้ครับครับ
มะกอกที่ดิบกับมะกอกสุกเนี่ยมันมันไปคนละรสชาติเลยนะ อันเนี้ย
ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับดาบวัดดำเนินสะดวกวันนี้ดาบวัดอยู่ที่ไร่แสงสกุลรุ่งครับพี่น้องครับวันนี้จะพาพี่น้องเราเนาะมาเก็บ ที่เขาเรียกว่ามะกอกมะกอกน้ำใช่ป่ะมาดาม
ใช่ค่ะ
อ่าทักทาย เอฟ ซีหน่อยมาดาม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มาดามมาดามไพพักนะครับ
อืมวันนี้ดับวัด มาดูมาดามเก็บมะกอกนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บมะกอกแล้วก็ไปทำแช่อิ่มดับวัด
โอ้ครับครับ
โอ้ รู้เปล่าว่า มะกอกแช่อิ่มที่ไร่แสงสกุลรุ่งนี่ มีที่แรกแล้วก็ที่เดียวเนาะที่มะกอกน้ำเนี่ยที่ยังมีเหลืออยู่ดับวัดเนี่ยเห็นไหม ดูต้นสิสมัยก่อนเนี่ย ปลูกเอาไว้เพื่อเป็นแนวกันตะลิ่งพังเนาะ เห็นไหม รากเขาจะยึดทำให้เอ่อ ริมสระเนี่ยมันไม่พังอะดับวัดเห็นไหมแต่สิ่งที่มันได้เกินคาดนะดับวัดเห็นไหมดู ปีเนี่ยมาดามได้ก็เอามะกอกเนี่ยเยอะเลยมาดูฟาร์มดกของเขาไหมคะเนี่ยดับวัด
ครับ
อุ้ยดกมากเลยแล้วก็มาดามเอามาทำแปรรูปมาทำมะกอกแช่อิ่มแล้วก็มาดามมาทำมะกอกอบแห้ง โอ้ยการเพิ่มมูลค่าเราใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้านน่ะ เอามะกอกเนี่ยไปดองแล้วก็ค่อยเอามาทำการแช่อิ่ม แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ลูกป้าดาวัดมาดามทำอะไร มาดามทำกิ่งพันธุ์ โอ้นี่นะเนี่ย
ต้นพันธุ์ต้นเอ่อต้นมะกอกของเราตอนนี้มันมันผ่านมากี่ปีแล้วครับมาดามตั้งแต่ปลูก
โอ้ย ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด
เจตนาของมาดามก็คือปลูกกันตลิ่งพังแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่เลยโอ้โหเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมแล้วก็ณตอนนี้
โอ้
มันได้ผลผลิตเกินคาดนะดับดับวัด
ครับ
เนาะ เพราะว่าเราเอาสิ่งที่เรามีมาทำแปร เพิ่มมูลค่ามันก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งซึ่งณเดี๋ยวนี้มะกอก มะกอกน้ำเนี่ยมันแทบจะสูญพันธุ์เลยเนาะดับวัดเนาะ
อืม
เพราะสิ่งอะไรที่มันเป็นแบบเดิมๆของโบราณเนี่ย มันมีคุณค่าจริงเนาะ
ครับ
จะมองว่าโอ้มะกอกนี่มันมันจะทำอะไรกินมันจะทำอะไรได้สร้างรายได้ไหม รู้มาปีปีหนึ่งมาดาม มีรายได้จากตรงนี้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะมียี่สิบกว่าต้นดับวัดเนี่ยรอบรอบสระแล้วเนี่ยเก็บรอบหนึ่งเป็นตันเลยนะคะ
อืม
ก็จะมีรถโรงงานมาเก็บเนี่ยเขาจะมาเอาคนงานมาฟาดฟาดแล้วก็เขาก็เก็บช้อนขึ้นเนี่ย รู้ไหมว่าโลละสิบห้าบาท
โลสิบห้าบาทนะมาดามนะ
ใช่
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับมาดามครับ
ตรงเนี้ยที่รอบๆที่ปลูกมะกอกเนี่ยก็ประมาณเอ่อสักสองไร่ได้ค่ะ
สองไร่เนาะ
ใช่
ครับกับทั้งทั้งผืนเลยเนี่ย
ตั้งผืนแล้วก็สิบไร่ค่ะ
สิบไร่นะครับอ๋อครับ
ใช่โอ้เนี่ยทับวัดดูสิเนี่ยเห็นไหมแล้วเนี่ยที่เราทำนะ นี่ กิ่งพันธุ์ดับวัด
โอ้นี่กิ่งตอนของมาดามได้ตอนไว้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็มาดาม้จะขยายพันธุ์
โอ ครับ ครับครับ
เออเราจะเพิ่มไปตรงนู้นอีกค่ะดับวัดนี่นี่นี่กิ่งพันธุ์เราเนี่ย
อืม
เห็นไหมนี่ออกรากแล้วน
คีรับ
่ออกรากแล้วด้วยค่ะ
อ๋อ
มันเป็นไม้ที่ไอ้นี่มากเลย ง่ายต่อการเลี้ยงดูการปลูกเขาไม่กลัวเอ่อน้ำเนิ้มอะไรเลยอะดับวัด
อ๋อ
นะ
ครับครับ
ปลูกแล้ว มัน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 ปีสองปีก็ได้ได้เห็นดอกแล้วนะคะอยู่ที่ว่าเราจะรักษาเขาไว้ยังไง
ครับ
ถ้าปีสองปีเขาเริ่มออกดอกถ้าเกิดเราบำรุงนะดับวัด
ครับ
มันก็จะ เอ่อ มีลูกแต่ว่าเราไว้ให้มันโตอีกสักนิดหนึ่งดับวัด
อืม
เราให้เขาโตสักหน่อยสักสามปีเนอะเราค่อยไว้ให้มีลูก ก็เนี่ยดูสิยี่สิบยี่สิบกว่าปีโอ้นะแล้วมะกอกกับดียางดับวัด ปลูกเอาไว้เนี่ยมันอยู่ยันชั่วลูกหลาน
โอ้อายุยืน
ใช่อยู่ยันชั่วลูกชั่วหลานเลยยิ่งแก่
ที่ ครับ
ยิ่งดก
ครับมาดามทีนี้ไอปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมันออกกี่รอบครับ
เอ่อของมาดามเนี่ยที่อื่นเขาจะออกแค่รอบเดียวแต่ของที่ไร่
อ๋อปีปีละครั้ง
ใช่แต่ที่ไร่เนี่ยมันออกตลอดเลยอะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อ๋อผมว่าเรื่องระบบน้ำหรือเปล่า
ใช่ค่ะหรือยังไง
อืม
ก็นี่เห็นไหมต่อไปเห็นไหมนี่เห็นไหมดอกเขาเริ่มออกต่ออีกเลยไหม
ครับ
นี่เห็นไหมอันนี้ที่ลูกแล้วก็ดอกเขามีต่อเห็นไหมคะ
อ๋อ
เขาจะออกดอกที่ปลายปลายกิ่งไหม
นี่นะครับ
นี่นี่เห็นไหม
อืมครับครับ
เห็นไหมดาบัดเห็นปะ เนี่ยเขาก็เริ่มมีดอกต่อออกไปเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราก็มาดามก็จะมีมะกอกใช้อิ่มดองอยู่ตลอดเรื่อยๆนี่เห็นไหมดาบัดเห็นไหมคะ อันนี้ลูกแล้วก็นี่เห็นไหมออกดอกใหม่
ปีปีหนึ่งก็คือออกออกผลผลิตมาเนี่ยประมาณปีประมาณเดือนนี้ใช่ไหมมาดามที่เราจะต้องเก็บเกี่ยว
ใช่จริงๆ เก็บเกี่ยวก็จะตั้งแต่กรกฎาสิงหา
อ๋อ
กันยานี้ถ้าจริงๆแล้วทุกปีนะปานนี้หมดไปแล้วแต่ปีนี้ด้วยอากาศมันแรงดับวัด
อืม
อากาศปีนี้ค่อนข้างจะแรงนิด ก็เลยมะกอกมันนั่นก็เลยยืดออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีไปปลายปลายอีกปลายปีอีกนะแต่วัด
ครับ
นู่นละธันวา มกราก็ยังมีนะ
ครับ
แต่ปลายปลายปีนั้นก็จะไม่เยอะเท่าฤดูนี้
อืม
อ่า มะกอกเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเติบโตได้เร็วนะถ้าเกิดเขาได้ฝนนะดับวัดเขาจะพองเร็วมากเลย
อืม
แล้ววิธีสังเกตนะถ้าเกิดลูกแบบไหนที่มันแก่จัดนะดับวัด นี่นะคะ แบบเนี้ย ถ้าเกิดเขายังไม่แก่เนี่ยมั้ยก้นเขาจะแหลมแบบนี้
นี่ยังไม่แก่
ใช่ยังไม่จัดอ่าแต่ว่าถ้าเกิดมามะกอกที่แก่จัดนะเห็นไหม
อ๋อครับครับครับ
ดับวัด มันจะมนเต็มเลยเห็นปะ
อืม
เห็นไหมดูซิสังเกตดีค่ะ
นี่คือใช้ได้แล้วแก่แล้ว
นี่นี่ ใช้อันเนี้ยเนี่ยไหม
นะ
เขาจะมนเต็มเห็นไหมไหมคะ
ครับ
เนี่ยมา นี่มะกอกถึงแม้ว่าจะลูกเล็ก ถ้าเขาเกิดแก่จัดเขาก็ เขาก็จะ ไม่มีตูดแหลมๆอ่ะ
ครับครับ
นั่นแหละก็แก่
คือจะลบเหลี่ยมเลย
อ่ามันมันมันลบเรียนเนี่ยเห็นไหมคะดับบัตเห็นไหม อ่า
นี่ครับเหลี่ยมจะไม่ค่อยมีนะครับ
ใช่ มันก็จะออกสีนวลๆถ้าเกิดยังไม่แก่จัดมันก็จะออกสีเขียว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 เข้มอะนะ
ครับ ทีนี้ปัญหามาดามปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับการปลูกมะกอกน้ำเนี่ยมีไหมเรื่องปัญหาต่างๆโรคแมลงมีปะ
อ่าส่วนมากที่ไม่เคยเจอนะไม่ค่อยมีมันก็จะมีอาจจะมีช่วงเอ่อที่หน้าฝนก็อาจจะมีตัวแมลง ปีกแข็งบ้าง
อืม
แต่ทางเราก็ไม่ได้ไม่ได้ได้ใช้เคมีไม่ได้อะไรเนาะ
ส่วนใหญ่แล้วก็ปล่อยธรรมชาติเขา
ใช่ ที่ทำมาเนี่ยจะปล่อยธรรมชาติหมดเลย
อืมครับครับ
<laughs> ก็เขาเรียกเทวดาเลี้ยงเทวดาดู
คือ คือพูดง่ายๆที่ดูแล้วเนี่ย <laughs> คือตอนนี้พูดพูดง่ายๆคือแทบจะไม่มีโรคแมลงเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะดาบัตอุ้ยดาบัตดูนี่นี่นี่ดูสิรากเขาออกแล้วนี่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 
เนี่ยตอนนี้ที่ตอนกิ่งไว้นะครับพี่น้องครับเนี่ยรากได้
นี่ นี่รากไหมอืม
ออกแล้วนะครับรากแทงแล้ว
นี่ดาบัตอุ้ยนี่รากดกด้วยเนี่ยก็ตอนนี้มีลูกค้าเอ่อทาง
จะสั่งกิ่งพันธุ์เข้ามาเนาะ
ราชบุรี ใช่
ครับ
นะ
อืมครับ
แล้วเดี๋ยวมาดามก็จะขยายเพิ่มไปอีกค่ะเราจะปลูกอีกประมาณสักสามไร่
ครับ
เราก็จะปลูกมะกอกอย่างเดียวเลยเนาะ
อืม ครับ
ก็ เนาะ มันเป็นอะไรที่ มาดามไม่คาดคิดเลยนะว่ามันจะเป็นรายได้ที่เป็นรายได้แทบจะเป็นรายได้หลักของที่ไร่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าที่อื่นเขาบอกว่าปลูกมันจะขายได้เลยมันจะอะไรได้ โอ้แต่มาดามเอามาทำแปรรูปไง
อืม
มูลค่าเพิ่ม
ครับ
ก็ถ้าเกิดอย่างกับเก็บสดเพิ่งจะโลละสิบห้าบาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามาทำแช่อิ่มเราได้กิโลละหนึ่งร้อย
เรามาทำเอง
ใช่
อ๋อครับครับ
มาเราก็ได้มาทำ ก็ก็เราใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้านดูสิดาบัตโอ้มันดกมากเลยแต่ข้อเสียของมะกอกก็คือมะกอกน้ำมันเนาะถ้าเกิดเขาแก่จัดแล้วเขาจะร่วงนะคะเขาจะร่วงถึงเวลาเนี้ยมันจะร่วงเลย
อืม จะร่วงเลยถ้าเราเก็บไม่ทันก็จะร่วง
ใช่ ใช่นะ
ครับครับ
ใช่นี่ ดูสิ นางก็จะมีตะกร้อแบบนี้นะคะดาบัตเนี่ยนี่นี่เนี่ยเนี่ยสอยแบบนี้เลยเนี่ย
ครับอ๋อสอยแบบนี้เลย ครับ
เห็นไหมแต่ปีนี้ลูกจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
คือระยะระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวคือประมาณกันยาสิงหาไอ้สิงหากันยา
ใช่ค่ะ สิงหากันยาใช่
นะครับ ของแต่ละปี นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ก็ใช้ได้แล้ว
แต่ถ้าเกิดทางภาคอีสานเขาเรียกอะไรนะผักแซวเหรอ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจบักแซวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> กินกินสดก็ได้เลยกินได้เลยจิ้มพริกเกลือแบบเนี้ยอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะบางคนก็ชอบเป็นสดมันจะออกเปรี้ยวๆเอ่อจะติดหวานนิดๆใช่
ครับ ฝาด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 เปรี้ยวๆเนาะ
แต่ว่าคนไทยนะก็ของเปรี้ยวก็ไม่ได้ชอบกันเท่าไหร่แล้วก็มันมีติดฝาดนิด
อืม
เราก็เอาไปทำ ดองเกลือนิดนึง
ครับ
มันก็จะลดในเรื่องของหวานและลดของการ เปรี้ยวดับวัดเนาะ
ครับ
แล้วก็มาทำคลุกกับพริกกับเกลือหรือมาทำการแช่อิ่มได้อีก
ครับ อืม
อืม
ครับ
แต่
เป็นถือว่าเป็นผลไม้ถือว่าเป็นพืชที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
ปลูกง่ายดูแลง่ายแทบจะไม่ได้ลงดูแลเลย
ใช่ <laughs> แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
รากเขาก็จะทำให้
อยู่ข้างๆบ่อข้างๆข้างสระน้ำเราเนาะ
ใช่
นะครับ
แล้วมันจะทำให้ดินดินที่สระเราอะ ไม่สไลด์ไหมตาบัสเห็นไหมคะ
อืม ครับ รากเขามันเกาะเกาะเกาะขอบสระเรานะครับ
โอ้รากเนี่ยเขาก็จะยึดดิน เนาะ
ทำให้ดินไม่พังไม่สไลด์นะครับพี่น้องครับ
ใช่
ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเนาะมาดามเนาะ
ใช่เป็น
ในการที่จะขุดขุดบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยก็ต้องมีต้นไม้ด้วยแต่ต้นไม้ชนิดไหนล่ะที่มันจะแบบยึดเกาะ
ใช่ ใช่
ขอบตลิ่งเราได้ดี
ใช่แล้ว
แล้วก็สำหนำมีกำไรด้วยให้ลูกให้ผลผลิตด้วยพี่น้องนะครับในการที่จะนำไปแปรรูป
ใช่
นะครับ
แล้วแต่บัสรู้เปล่าว่ารากเขาตรงเนี้ย หอยขมเขาจะชอบมากเลยนะ
อืม
หอยขมก็จะเกาะอยู่ตามเนี้ยเนี่ยนี่เนี่ยตาบัสเขาจะเกาะตามรากแล้วเขาเจริญเติบโตได้ดีมากเลยนี่นี่หอย
ครับ ครับ มีหอยขมด้วย ครับมีหอยขมมาอยู่ด้วยเนาะ
เออหอยขมก็จะเกาะตามรากเนี่ยเขาเขาชอบ
ถือว่าถือว่าเป็นระบบนิเวศนะเป็นระบบนิเวศของเขาเลยนะครับ
ใช่ นะ ได้เก็บได้ทำเราอยู่กับไร่กับสวนโอ้ยดับวัดนะ
อืม
ชีวิตนะตอนนี้เราได้อยู่กับไร่กับสวนเราได้อยู่กับการ ที่เราปลูกแล้วเราได้มาทำเอง ปลูกเองแปรรูปเองขายเองโอ้โหดับวัด เราสามารถที่จะกำหนดราคาว่า อ่า ตั้งราคาเท่าไหร่แต่เราก็ไม่ได้ขายจนแพงเกินนะดับวัดเนาะ
ครับ
อย่างน้อยก็เหมือนเราได้แบ่งปันกันกินแล้วก็เราก็มีรายได้แล้วเราก็มีงานทำแล้วก็ให้คนในชุมชนน่ะ ได้มีรายได้ด้วย
ครับ
อย่างการเก็บเนี่ยมาดามก็จะใช้คนในชุมชนนะเข้ามาเก็บแล้วก็จ้างเขาพาเขา ทำอะไรอย่างเงี้ย กระจายรายได้คนแก่ๆเขาก็มีรายได้ดาบัส
ครับ
เราไม่ต้องทำเองทั้งหมดเนาะ
จากการปลูกเล่นๆจากการปลูกเพื่อจะเป็นการยึดหน้าดินขอบสระเราเนาะ
นี่แหละ ใช่
กลายเป็นว่าหลังจากผลผลิตที่เขาออกมาได้ระยะหนึ่งเนี่ย
ใช่
มันมันสามารถสร้างรายได้ให้เรา
ใช่
อย่างไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาดามเคยคิดมาก่อนไหมว่า <laughs> สิ่งพวกนี้มันจะตอบแทนเรา
<laughs> ไม่ได้คิดแล้วนะ
ทีแรกก็ยังไม่คิดนะเนาะมาดามเนาะ
ใช่ค่ะตอนแรกไม่ได้คิดก็อืมมันร่วงเราจะทำอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เวลาเรามาทำเรามาทำแล้วเราก็ให้ลองชิมเออมันขายได้นี่เนาะ
อืม
ลองชิมก่อนอร่อยอร่อยเราก็เลยทำแล้วก็ไปวางตามร้านค้าชุมชนบ้าง ไปส่งโรงเรียนบ้างให้เด็กนักเรียนเขา ได้กินได้อะไรแต่ว่าส่วนหนึ่งเราส่งสหกรณ์โรงเรียนไงแต่บัส
ครับ ครับ
ก็สมมติว่าเราขายเด็กก็สิบบาทเราก็ส่งครูสักแปดบาท อีกสองบาทนะก็เข้าสหกรณ์ไปใช่ไหมคะ นี่แหละเขาเรียกว่ามันเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็ในตำบลกอนโดนะมีที่นี่ที่เดียวนะมั้งมะกอกที่ยังเหลืออยู่อะค่ะดับ
ครับ
เขามองข้ามว่า เออไม่น่าจะเป็นพืชที่สร้างรายได้
อืม
นะแต่กลับมันมาดามเอามาทำสร้างเป็นรายได้ปีปีหนึ่งมาดามก็ มีรายได้แหละนะ
ครับ นี่แหละคือคือสิ่งหนึ่งซึ่งเกษตรกรเรา
มาก มองค่ะ
ควรให้ความสนใจและก็ถูกมองข้ามด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเรื่องราวต่างๆในผลผลิตในในในไร่ในสวนในแปลงของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเวลามันออกผลผลิตเนี่ยเราก็จะขายแบบสดๆแต่ว่ายังลืมนึกถึงไว้ว่าเรื่องการแปรรูป
ใช่
การต่อยอด
ใช่อันเนี้ย
นี่สำคัญมาก
ใช่เลยค่ะแต่บัดเนอะมาดามคิดว่าถ้าเกิดเรามีสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเรามาทำยังไงเขาเรียกว่าทำน้อยแล้วให้ได้มากเขาเรียกการเพิ่มมูลค่า การแปรรูปแล้วมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าดับบัตมันสามารถเอาไว้ เก็บ อายุไว้ได้นานกว่า
โอ้ ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็คือมาดามก็ใช้ลักษณะการการเก็บแบบโบราณ
ใช่
ภูมิปัญญาชาวบ้านเรานี่แหละ
ใช่
อืม
ก็เลยการถนอมอาหารโดยใช้เกลือ
ครับ
ใช้เกลือจริงๆแล้วถ้าเกิดมะกอกเนี่ยเก็บเก็บแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่น้ำดองไว้นะสามารถเก็บไว้ได้เป็นปีนะคะแต่วัด้
โอ ครับ
ก็เอาถุงผูกให้แน่นเลยนะคะแล้วไม่ให้อากาศเข้าพอเวลาที่เราจะมาทำการแช่อิ่มเราก็เอามาดองเกลือดึงน้ำเกลือออก แล้วก็ทำการแช่อิ่มเพราะฉะนั้นน่ะ มีมะกอกแช่อิ่มได้ตลอดทั้งปี
ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกับมาดามเลยว่าขั้นตอนการทำตรงนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับผม
ได้ค่ะ
ครับนี่เราก็เก็บได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้เราเก็บได้เยอะแล้วนะมาดามเนาะ
ได้เยอะแล้วนู่นนะคะในกระป๋องเราเต็มกระป๋องแล้วนะ
โอ้วางอยู่นู่นครับครับเดี๋ยวเราก็ นะครับสัมผัสบรรยากาศไปด้วยระหว่างนี้เนาะระหว่างที่เราจะเดินทางไปชมวิธีการแช่อิ่มการแปรรูปต่างๆนานาแล้วก็ไปดูส่วนผสมซึ่งมาดามไม่เคยเปิดเผยมาจากที่ไหนเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปทำกัน อืม ใช่
จะมาเปิดเผยกับช่องดาบวัดช่องเดียวเลย
ได้
<laughs> จะเป็นการเห็นแก่ตัวหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> อยากให้องค์ความรู้เนาะดับวัดเนาะ
นะครับก็คือหลักๆคือมาดามอยากจะแบ่งปันนะครับพี่น้องครับอยากจะแบ่งปันองค์ความรู้ต่างๆนานานะฮะดูดกมากเลยนะครับพี่น้องครับระหว่างเดินผ่านมา บางลูกก็ เริ่มจะร่วงและแก่จัดนะครับนี่ฮะที่เราเก็บมามาดามเก็บมาเมื่อสักครู่นี้ก็ประมาณหนึ่งถังใหญ่ๆนะครับผมโอ้โหเนี่ยครับ
ใช่
โอเคเลยนะครับผมนะครับ
ใช่ ค่ะ
โอเคถึงตรงนี้นะครับพี่น้องครับก็เป็นต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ซึ่งมาดามได้ตอนไว้เนาะมาดามเนาะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็มานำมาลงถุงดำนะครับดูรากเต็มเลยพี่น้องนะครับ
ใช่นี่ โอ้โหดูนี่ค่ะ
ดูรากทะลุถุงแล้วนะครับพี่น้องครับ
ดับวัดดู ใช่ค่ะดาบัตแล้วเนี่ยต้นสูงประมาณหนึ่งเมตรแค่ดาบัตใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นนะเขาก็จะตอนต้นต้นขนาดนี้เนาะ
อืมใช่ใช่ครับครับ
เห็นไหมคะ นี่นะดูสิคะ
ทีนี้ถ้ามีคณะหรือว่าคนที่มาศึกษาดูงานเนาะถ้าสนใจก็นะครับหยิบกลับ บ้านได้เลย
ใช
แต่ต้องจ่ายตังค์นะ
่ อ่าว่ากันไปนะคะถ้าเกิดเอาจำนวนเยอะหรือจะไปปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆ ก็อีกในอีกราคาหนึ่งในเลทกันเนอะ
อืม ครับครับ
เรื่องราคาเรายังไม่ต้องพูดถึงแต่ถามว่าคุณ มีความอยากจะปลูกไหม
ครับ
มาดามบอกว่าต่อไปอ่ะมันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะเป็นตลาดที่น่าสนใจนะ
ครับ
ดับวัดเพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกอ่ะเราปลูกควรจะปลูกเยอะๆไปเลย
ครับ ครับ
ปลูกเป็นแปลงเลยเพราะว่ามันจะมีรถโรงงานเขามาเก็บ
ใช่
เขาเอาไปส่งโรงดองอ่าโรงดองที่เขาทำมะขามแช่อิ่มพุทราแช่ดองอะไรประมาณนี้ดาวัดเนี่ยไหม
อืม ครับ อืม ครับครับ แปรรูปเนาะ ก็ขายของนิดนึงนะไม่เป็นไรขายของนิดนึงครับพี่น้องครับนี่ก็คือถ้าใครสนใจก็
ใช่ ค่ะ
อย่างน้อยๆมาดามก็มีกิ่งพันธุ์มีต้นพันธุ์
กิ่งพันธุ์ ใช่
โอ้ครับขอบคุณมากเลยนะครับมาดามครับในการ
ใช่
จะขยายพันธุ์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มไปด้วยแล้วก็เป็นการ ขยายพันธุ์ของมะกอกน้ำเรา
ใช่ดับวัดแล้วก็ถ้าเกิดปลูกเป็นจำนวนเยอะๆนะถ้าเกิดมีลูกนะ มาดามสามารถให้โรงงานน่ะ ไปเก็บได้เลยไม่ต้องกลัวปลูกแล้วตลาดมีรองรับแน่นอน
อื ม ครับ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 
หรือว่าถ้าจะเกิดเอาไปปลูกเล็กๆน้อยๆมาดามก็จะบอกวิธีการทำแช่อิ่มหรือดองว่าทำยังไงที่จะสร้างรายได้ให้กับ มะกอกน้ำ
ไปดูกันเล
นะ ค่ะ
ยครับผม นี่นะครับวันนี้บุกหลังครัวบุกเข้าหลังบ้านเลยเนาะ
เห็นไหม
บุกเข้าคลังอาวุธคลังกระสุนของมาดามเลยนี่ก็คือเตรียมนะครับ
นี่ นี่นะคะ มาเตรียมที่จะ
นี่ก็คือแปรรูปแล้ว
ที่ดองแล้วพร้อมที่จะแช่อิ่มตาบัสเห็นไหม
ครับผมอืม
อืมเห็นไหมคะ กระมังหนึ่งเยอะมากเลยเห็นไหม อันนี้คือการดอง
ครับ
นี่ นี่พร้อมที่จะแช่อิ่มดับวัด จะแช่อิ่มนะคะ
โอเคครับพี่น้องครับนี่ก็มาถึงขั้นตอนที่การแปรรูปแล้วตอนนี้มาดามขั้นตอนอะไรครับมาดาม
อ๋ออันนี้ที่เราต้มแล้วนะคะมะกอกที่เราต้มเอาความคืนกับความเปรี้ยวเขาออกนะคะดับวัดเนี่ยเม็ดเขาก็จะร่อนเห็นไหมเขาจะร่อนแบบเนี้ยดับวัด
ครับ อืม
เนี่ย
ก่อนอื่นเราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนใช่ไหมมาดาม
อ่าล้างทำความใช่แล้วเนี่ยพอเราเราบีบเม็ดออกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เราก็ใส่เพื่อเตรียมที่จะทำเอ่อน้ำเชื่อม ดับวัดเห็นไหมเราจะไม่มีเมล็ดเนี่ยเห็นไหม
อืม
เห็นปะ
บีบเอาเมล็ดออกเลย
บีบเอาเม็ดออกนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เคี่ยวน้ำเชื่อมก็มะกอกหนึ่งกิโลใช้เอ่อน้ำเชื่อม ครึ่งกิโล
ครับ
เนี่ยมาดามบอกสูตรให้เลยนะคะเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมแล้วถ้าเกิดเชื่อมแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทับวัดนี่เห็นไหมเนี่ย มันไม่มีเมล็ดไม่มีเม็ดอ่ามา
ไม่มีเม็ด อ่ากินได้เลยนะครับ
ไม่ต้องมานั่งระวังว่าเม็ดจะเป็นยังไงนะคะ นี่
บีบเม็ดออกเนาะ
นี่ใช่
ครับ
ก็บีบเม็ดออกเนี่ยไหมบีบออกง่ายๆเนี่ยไหม
ครับอืม
พอเราที่เราบีบเม็ดออกแล้ว เดี๋ยวเราก็เคี่ยวน้ำเชื่อมแช่
ครับ
สัก เมื่อเราเคี่ยวน้ำเชื่อมได้แล้วใช่ไหมคะเราก็เอาลง ลงไปแช่ในหม้อที่มันเป็นสแตนเลสหรืออะไรนะคะแบบวัดก็ ให้ไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงเนี่ยวิธีการบีบมาบีบเอาเม็ดออกเนี่ย ง่ายๆนะตาวัดมา
ครับ
น่าทานไหม
อืม
มันจะนี้มันก็เหลือแต่เนื้อล้วนๆไม่ต้องมีเม็ดนะ
ครับ ครับ บีบเม็ดออกแค่นั้นเองขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วได้ขั้นตอนนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวก็เคี่ยวน้ำเชื่อมแล้วก็ลงไปใส่
มาดามก็ อืม
นะคะแช่ไว้สักหนึ่งคืนเช้าเราก็ ตักขึ้นนะคะให้น้ำเชื่อมมันสะเด็ดแล้วก็ทำพริกกับเกลือหรือเราจะชอบแบบไหนพริกป่นพริก
ครับ
สด ทำคลุกๆราดคลุกแล้วก็บางคนก็จะใส่กุ้งเพิ่ม
ครับ
ที่มันเป็นเอ
อื่ม
อมะกอกเชื่อมทรงเครื่อง
อ๋อ ครับครับ ส่งเครื่องด้วย
ทรงเครื่องก็ได้นะคะอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเพิ่มเติมเข้าไปเนาะบัดนี่ไหมดูสิ
ครับ
เขาจะบีบเอาเม็ดออกเนี้ยนะ
ครับ
เนี่ย สะดวกง่ายต่อการทานเนาะตะบัดเนาะ
ครับผม
นี่มา
ขั้นตอนการต้มกันอะไรนานไหมมาดาม
ก็น้ำแค่เราบีบว่าเขาเม็ดเขาร่อนเราก็เอาขึ้นได้แหละ
อืมบีบดู
แล้วก็มาล้างอ่าบีบหลุดแล้วก็
นะครับ
แล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็พักไว้เย็นแล้วเราก็มาบีบเม็ด
ครับครับ
อืม เนี่ยไหม
เนี่ยพี่น้องเราเอฟ
นะ
ซี เรากำลังรับชมทางคลิปนี้ก็น้ำลายไหลแล้วมาดาม <laughs> นี่คือในส่วนที่สำเร็จแล้วพร้อมกินพร้อมทานนะครับพี่น้องครับซึ่งดาบวัดในเบื้องต้นที่ดาบวัดชิมดูแล้วถูกใจมากเลยหวานชื่นใจพี่น้อง
อืม ค่ะ อ่า
เห็นมาดามบอกว่ายิ่งแช่เย็นเนี่ยยิ่งแบบ
อร่อย
เป็นรสชาติที่แบบฟินเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> อีกรูปแบบหนึ่งเนาะมาดามเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้นะครับ
เห็นไหม มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยากเลยเนอะดับวัดเนอะโอ้มาโห
ครับครับง่ายๆบีบเม็ดออกแค่นั้นเองพี่น้องในขั้นตอนตรงนี้นะครับ
เนี่ย
ใครที่มีแล้วนะครับในในไร่ในสวนเนี่ยก็
มัน อย่าไปทิ้ง
นำไปทำไปแปรรูปแบบนี้ได้เนาะ
ใช่ ลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดเราจะให้หวานน้อยเราก็ใส่น้ำตาลน้อยก็ได้
ครับ
เราลองดูเนาะเราลองทำแล้วก็ลองชิมดูว่า
ครับ ตวงดู
ใช่นะคะ
เอาในสูตร
สูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่วัดบางคนชอบหวานบางคนชอบเปรี้ยวเปรี้ยวว่าเปรี้ยวมาก
ครับ ครับ
หวานมากแล้วแต่ แต่ว่าของสูตรของมาดามก็จะเป็นในประมาณนี้
ครับครับ
นะคะ โอ้ยฟินมาก นะคะ มันก็มีความสุขดีนะดาวัดได้ทำแล้วมันก็เหมือนเราได้ลองภูมิปัญญาเราอะดาวัดเนาะ
ครับ
เรา เอาของที่คนสมัยก่อนสมัยโบราณเอามาทำนะดาวัด
ครับ
ก็ใช้เกลือดองถนอมอาหารแต่มันสามารถ มันทำให้เรามีรายได้
ครับ
อันนี้สำคัญสุดเลยดาวัด ดีฟ้าปล่อยให้เขาทิ้งร่วงหล่นโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเนาะดาวัดเนาะ
ครับ ครับ
อย่างน้อยวันหนึ่งขายได้ มากได้น้อยมันก็ยังเป็นรายได้เข้ามา ในครัวเรือนดาวัดอย่างน้อยคนเรามันต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายค่าขนมค่าอะไรเนาะดาวัดเนาะ
ค่าโทรค่าเน็ต
ใช่ค่ะ อันเนี้ย มาดามเอาสิ่งที่เรามีมามาเพิ่มมูลค่า มันก็ทำให้เรามีความสุขกับการที่เราอยู่ใช้ชีวิตอยู่ใน บนพื้นฐานแห่งคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงดาบัสนะ เนี่ยเราทำตามแนวพ่อหลวงอยู่ได้ค่ะ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำสิ่งที่พ่อหลวงสอนไว้นะคะ อันนี้มาดามทำตามแนวพ่อนะคะแล้วก็สานต่องานที่พ่อทำตอนนี้มาดามแบ่งปันด้วยค่ะแบ่งปันองค์ความรู้ที่มาดามมีให้กับคนที่สนใจหรืออยากจะเรียนรู้นะคะติดต่อกลับมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สี่ สาม เจ็ด หก ห้า หรือเข้าไปที่เพจไร่แสงสกุลรุ่งก็ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับมาดามนะครับนี่คือการสานต่อที่พ่อทำได้ฟังและชื่นใจน้ำตาจะไหลครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เราทำตามรอยพ่อนะครับเดินตามพ่อพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเรานี่แหละครับพี่น้องครับท้ายที่สุดนี้ก็ขอบคุณมาดามมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีน้ำใจน้ำจิตน้ำใจกับช่องดาบวัดมาตลอดเรื่องราวเกี่ยวกับการแบ่งปันองค์ความรู้พวกนี้นะครับโดยที่ไม่มีการปิดกั้นนะครับอยากจะให้มีอยากจะให้อย่างเดียวนะครับขอบคุณมากครับขอจงมีความสุขครับมาดามครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพี่น้องครับทั้งใหม่และเก่าซึ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจดาบวัดมาตลอดขอจงมีความสุขและสวัสดีครับเช่นเดียวกันครับผม